เห็นบอกว่าตูนบอกว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้ตัวเองมีชีวิตและก็กำลังใจ ได้ดีขึ้นเกิดจากคำพูดประโยคหนึ่งของใครยังไงล่ะครับ
ก็วันนั้น มี คนตอนนั้นผมกำลังแบบท้อๆนะครับ ก็มีคนเขาพูดมาว่า โลกใบนี้ไม่มีไว้ให้สำหรับคนที่อ่อนแอครับ
โลกใบนี้ไม่มีพื้นที่อะไรนะ
ให้สำหรับคนที่อ่อนแอ
ให้สำหรับคนที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นคนที่อ่อนแออยู่ในโลกใบนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
อ่อนแอนะที่นี้เรากำลังพูดถึงอ่อนแอในเชิงกำลังใจและกำลังกายด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่กำลังกายแต่เพียงอย่างเดียวที่สำคัญก็คือกำลังใจ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเป็นผู้ที่สั่งกาย ถ้าใจอยู่กายอยู่ถูกไหมครับ นี่แหละฮะคำพูดอันนี้ทำให้น้องตูนมีชีวิตดำเนินอยู่ต่อมา แล้วก็อยู่ได้ด้วยดีด้วย
ครับ
นะครับหน้าตาสดใสพูดยิ้มแย้ม
ครับ
นะฮะ ชีวิตที่ออกไปใช้อยู่ข้างนอกนี่เป็นยังไงไปเจอคนเขามองเรายังไงเขา